คือสิเป็นตาไปคันเฮ็ดน้ำน้ำยังล่ะน้ำกะกะกะทิหูบ่ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความข่าวจังสีคดี
น้ำยังล่ะน้ำ สเดเฮเฮเฮ ฮู้
เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแท้นออันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่เป็นหยังคือให้มาหลายแท้
เจอเจอ เฮ
ให้หลายจนหาจะใส่บ่ได้
เฮ
เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจจนเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้สมได้ดมเจ้าได้หอดโอ้ย คือสีดีกันไปจังสี่ทุกอย่างได้ถอดเกือบยางในนาทงน้อยได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า
ถอด
มือนี้ละเสียวเข้าคือเหล้า
นี่เสีย
ไปไปไปหาแนวมาเป่า ทำแม
ทับแม่
่
ฮู้ เจอเจอ ถ้าตามตามมิวสิกเลย เจอ ฮู้ เฮ้เฮ้
โอคือมันใหญ่เอาหายแห่โอเห็นแล้วอยากได้
คือสิเป็นตา
คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำยังล่ะน้ำกะกะกะทิหูบ่ว่าอายนั้นมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความข่าวจังสีคดี
เจอเจอ
เทิงขาละเทิงเงาเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาถือใจแค่นอ
เชิงอะไร
อันนั้นละมันละของแท้บอจากมูลพ่อหรือจากมูลแม่เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาจะใส่บ่ได้ เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจจนเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมได้ชื่นได้สมได้ดมเจ้าได้หอดโอ้ย คือสิดีกันไปจังสี่ทุกอย่างได้กอดเกือบยางในนาทงน้อยได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า
เจอเจอ
มือนี้ละเที่ยวเข้าคือเหล้า
ไปไปไปหาเนี่ย
ไปไปไปหาแนวมาเป่า ทำแม่
โอ้น้ำมันบักแตงโม
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ โอนี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
กระจาย จบแล้วพี่โดน จบแล้ว ว่านานๆทีนะเนี่ยหนูจะยืนอะ เหนื่อยไปเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ช่วยให้หนูห้าดาว <laughs> น่าจะเป็นครั้งแรกเลยวะเนี่ยที่ยืนนานๆทีแบบนานมากๆนาน มากๆเลย เมื่อไหร่จะเป็นวะ ขอบคุณครับ เฮียว ขึ้นเกา เอาจริงๆหนูแบบว่า
คือของเรียนคุยซื้อ
หนูไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไงพอหนูแบบมาเต้นแบบเนี้ย
เก่งขึ้น แต่ว่าสิเลี้ยงหมูเอิ้นพ่อกับปี
มันก็เลยทำให้หนูหอบ
ถึงแม้แต่งน้องก็ยังคน
ก็ดีนะออกกำลังกาย แต่หนูไม่ค่อยได้ออกไง
แต่ก็ยินดีคุณกลาง
หอบเฉยเลย
มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง
ขอบคุณที่ ผู้สนับสนุน
ก็เลยต้องได้นักเรียนมาสอน
ในการเต้นครับ ขอบคุณค่ะ ก็ดีไงจะได้เปิดโลก
สะออน
มีผู้สนับสนุนหลักนะ
ตาลงคน
น่ารั
ว่าสิไปหาคนโทอยู่ฝากคนควายเอามาปนให้อาย
ก น่ารักที่สุดเลย อีกเพลงไหม ไม่เอา